สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะจับตั๊กแตนครับ บ่ได้ไปตกเบ็ด นี่ ตั๊กแตน บ่ได้ ฝนตกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ไปครับ บ่มีหมู่ไป แล้วก็ปลาก็บ่อยากขึ้นนำ ก็เลยพาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง ตั๊กแตนครับ นี่ อุ้ย หลายๆ จับเทื่อละหลายๆ บ่ได้ นี่ครับ พาพี่น้องมาหาเลาะจับตั๊กแตนครับมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เป็นย้อยอยู่ครับ หลายคักครับ โอ้ จักเพิ่นเอิ้นตั๊กแตนหยังเบิ่งครับ โอ้ มันยังบ่ทันเดิกพี่น้อง กินบ่ทันอิ่มครับ มันไปเร็ว โอ้ย หลายคัก นะ มันยังบ่อิ่มครับ ไปเร็ว ตั๊กแตนเขียว โอ้ กินใบอ้อยครับ หลายคักพี่น้อง ฝนตกมันขึ้นมา จับเอา จับเอาเลยครับนี่ โอ้ย นี่ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ มันเลยครับแบบ ฝนตกบางค่ำนี่พี่น้อง ฝนตกบางค่ำ แต่ว่ามันก็ยังแบบว่า กินบ่ทันอิ่มปานใดครับ มันก็เลยสิไปเร็ว เบิ่งๆ ครับ โอ้ สองตัว โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่ ไปครับ ลุย ลุยคนเดียวครับมื้อนี้ เซียนตาเพิ่นไปทำงานครับ ปกติก็มากับเซียนตาพี่น้อง บ่ได้ออกตกเบ็ด จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ปลาก็บ่ขึ้นครับ อึ๊บ ปลาก็บ่ขึ้น แหมครับ หากินสัตว์ปีก สัตว์ปีก บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นตั๊กแตนหยังครับ มันเป็นตั๊กโตเขียวๆ แต่ว่านี่เบิ่งแป๊บเดียวพี่น้อง แป๊บเดียวครับนี่ เดี๋ยวย่างเลาะเข้าไปเบิ่งดอนทางในนะครับ ผมจับมื้อนะ หลายๆ เลยครับ อึ๊บ เดี๋ยวเราจะหลบออกมาใหม่ครับ เลาะหาเบิ่งดอนทางในนำ ต้นอ้อยครับ ดงตั๊กแตนชัดๆ เลยครับพี่น้องครับ เบิ่ง โอ้โห พู้นน่ะ โอ้ เต้นไปไสเบิดล่ะ <coughs> มันยังบ่อิ่มปานใดพี่น้อง มันเลยไปเร็วครับ เบิ่ง เบิ่งนี่ครับ นี่ก็แม่น พู้นน่ะ ตั๊กแตนเขียวใหญ่ โอ้ย พี่ เบิ่ง ผมจับแป๊บเดียวครับเนี่ย เอามันเต็มขวดเนาะ ใกล้ไฟก็อยากแห่แหน่ครับพี่น้อง มันก็จะไปเร็วแหน่ครับ แต่ว่าเฮาสิจับรอบนอกไปก่อนครับพี่น้อง จับนอกไปก่อน โอ้โห เจอสามตัวเลย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งใบนี่ครับ เบิ่ง เฮาสิได้จักโต โอ้ หลายแฮงครับ มันจับบ่ทัน หนอนก็พอหนอน โอ้ หมวกก็บ่ได้ใส่ครับ หน้ามุ่นเบิดแล้ว คันแนวนี้ <coughs> โอ้ พี่น้องเบิ่ง แบบนี้ก็ม่วนแล้วครับเนี่ย เบิ่งติล่ะ โอ้ เรียงกันลับสาบอยู่ จับมันเป็นมันครับ จับม่วนเป็นม่วน โอ้ ทางในเป็นย้อยเลยครับ นะ จนสิบ่จักจับตัวใดแล้วนะครับพี่น้อง นะ เก็บเอา เก็บเอาเลยนะครับ อันนี้แค่ผมย่างเลาะมายังบ่ทันได้ทั่วสวนเลย มุมเดียวเบิ่งเดียว หัวหั่น หัวหั่นใหญ่ โอ้ย โห อยู่เทิงหมดแล้วครับ พวกสิดเบ็ดก็สิดไปครับ มื้อนี้ขอกินสัตว์ปีกก่อน สัตว์น้ำค่อยว่ากันครับ ตัวนี้ <laughs> ดูปลาเลยพี่น้อง โอ้โห เป็นย้อยอยู่ครับ โอ้ แต่สะออน เลาะบ่ทั่วแล้วครับพี่น้อง ผู้เดียวนะ บู๊ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพุ้นนะ เบิ่งนี่ครับ โอ้ พี่น้องครับ <coughs> แฮ่งจับผัดแฮ่งม่วนครับพี่น้อง จับผู้เดียวเนาะ โอ้โห มุมกล้องสิเห็นบ่ แฮ่งจับแฮ่งม่วน เบิ่งครับ <laughs> ครึ่งขวดล่ะ เบิ่งเด้อ แฮ่งจับผัดแฮ่งม่วน เป็นย้อย เป็นย้อยอยู่ครับ นี่ก็ยัง มันก็ยังขึ้นมาบ่คักปานใดครับ แบบว่า พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ ถ้ามุมกล้องบ่งามก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมใส่กล้องโทรศัพท์ห้อยคอเทื่อแรก ปรับมุมกล้องอาจจะยังบ่ทันได้ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นเบิ่งเนี่ย โอ้ย ย้อยอยู่ครับ พุ้นนะ พี่ เบิ่ง จนบ่จักสิจับ โอ้ โอ้ พุ้นนะ เต้นออกซั่วๆ เต้นลงซั่วๆ ถอยหลังลงก็มีครับ ถ้ามุมกล้องบ่คักก็ขออภัยพี่น้อง โอ้ โกโปรเฮาบ่ได้เอามาครับ ผมทดลองใส่มุมกล้องโทรศัพท์เบิ่ง ยังบ่ทันได้สุดแปลงอยู่ครับ เฮาสิโง่เลย กลับแหละพี่น้อง ก็บ่ทันเดิกเด้ ประมาณ 2 ทุ่มนี่ล่ะ แต่เฮาเบิ่ง เบิ่ง บู๊ย เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นน่ะ ซุมเต้นไปอีกบ่นับ ห้า ห้า จับถิ่มจับทุ่มไปนำ หก เจ็ด แปด ม่วนคักครับพี่น้อง เก้า เก้า 10 โอ้ หลุดมือไปเถอะซะนั้น เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวจับก่อน จับก่อนเด้อ ให้จับก่อน เดี๋ยวจั่งใดกะจั่งสิสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสิเต็มบ่ขวดนี่ หรือว่าผมสิขี้คร้านก่อนนะ พุ้นนะ เบิ่ง โอ้ โอ้ ตัวนี้ โอ้ ไปแล้วครับ เริ่มสิเล่นแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เป็นย่อยอยู่ เดี๋ยวจับก่อนครับผม สิเดิก <coughs> ป้า พี่น้องครับ <laughs> แฮงเก็บผัดแฮงหลาย แฮงหลายผัดเฮ็ดเล่นบาดนี้ พื้นที่อยู่นี่ สวนนี่ครับ ประมาณคร่าวๆ บ่แม่น 7-8 ไร่อยู่พี่น้อง ประมาณนั้นแหละเนาะ ผมย่างเอาแต่ฮิมถนนนี่แหละ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ ย่างเอาแต่ริมถนน แฮงเก็บผัดแฮงม่วน ม่วน เฮ็ดเล่นไปเรื่อยแล้วบัดนี้ จับได้แหน่ ปล่อยแหน่ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ครับบัดนี้ คัดเอาแต่ตัวใหญ่เลย เนี่ย ตั๊กแตนคอหั่นแนวนี้มันแซ่บ หัวลายหัวบาก อู้ ต้นนะ เดี๋ยวเฮาสิบูไป เฮาสิย่างกลับไปหารถแล้วครับ อู้ หนาม หนามก็หลายๆ พี่น้อง เฮาสิย่างกลับไปหารถแล้ว เฮาสิเมือแล้วนะ บอกง่ายๆ พอแล้วครับ แฮงเก็บบัดแฮงม่วน เฮ้ย 3 ทุ่มละ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันอยู่รถ ตอนผมกลับฮอดรถแล้วเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ สรุปพี่น้อง นี่ครับ เต็มขวดพอดีเลย กำลังมาฮอดเฮือนครับนี่ เบิ่ง โอ้ สดๆ เดี๋ยวเฮาแช่ไว้ทอดมื้ออื่นครับ โอเคพี่น้องครับ มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนำครับ